แวะเลคจอร์จบริเวณที่มี blackberry ป่าเยอะค่ะ เอาสิพาไปเก็บค่ะพี่น้องสิพาไปเก็บดกดก พี่น้องจ๋า
รับงานพวกนี้
มาจอดที่เลคจอร์จ
เอายาย เอาน้ำล้างก่อนก็ได้นะ
ทะเลสาบตามฤดูกาล ว้าย <laughs> ว้ายถือเกือบ
เอาน้ำล้างไง ล้างเก็บล้างก่อน
มันไม่ได้เปรี้ยวเลยอีจอย
ก็
แซ่บหลาย เอาถุงอีกไอ้เอาถุงมาอีกไอ้
พอแล้ว เก็บเต็มถุงนี่ก็
สุดยอดแล้ว พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งอย่างกว่าจอย
วาวเป็นเบอร์รี่ป่า
เบอร์รี่ป่าพี่น้องเอ้ยมาเบิ่ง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 
แตกเด้อยาย
บ้า มันบ่ขีดอ่ะอู
สมอยู่ดิจริง้
อ่อนซอนหลายมันบ่สมมันแซ่บ
น้ำกับแหลม
มันมีหนามด้วยนะคะมันมีหนามด้วยมันมีหนามด้วยโอ้ยนี่หน่อยแม่มันโอ้ยอยากไปปลูกอยู่บ้านเด้นี่แม่
บ้านแซ่
บ้านแคนเบอร์รา
หนุนนกมันบินมา ว่าแล้ว
อย่ามาเก็บเด้อ
ตอนแรกเมื่อกี้เห็นขับผ่านอีกอุ้มสองอุ้มสามอุ้มอ่ะหนูก็เฮ้ย
เออพุ่มด้านซ้ายอ่ะ
ตาหาถุงอีกหน่อยตา
พอแล้ว
พอแล้วแม่
เต็มถุงนี่ก็เยอะ
หาถุงอีกหน่อยอู้ อ่อนซอนหลาย
เอาช่วยกันเก็บดิ
เชื่อกันเก็บเร็ว
ต้นมันอยู่ที่บ้านก็มีนี่
จริงเหรอ
อยู่บ้านไหน
บ้านไหน
อยู่ตู้ไปรษณีย์
อ๋ออ้าวเหรอตา
ตรงไหน
เออเดี๋ยวมันขึ้นมาเราก็ตัดมันเพราะว่า
มันเป็นน้ำอยู่เด้
บ้านเราเหรอ
กลัวน้ำมันไม่น้ำ
อยู่บ้านแคนเบอร์ราบ่
หน้าบ้านเท่า
เออ
หน้าบ้านหน้าบ้าน
อยู่บ้านไหน
หน้าบ้านตู้ไปรษณีย์เขาเห็นไหม
เห็นอยู่บ่
เออเนี่ยเพื่อนี่เขาคักนี่
แม่นอยู่บ่
แมนแมนจ้ะมีน้ำ
มีน้ำที่เราไปตัดขิม
เอาไปตัดให้หยัง
น้ำเนาะ
อย่ามันยางไปเหยียบนะยาย
<laughs>
ลูกสวยๆอ่ะยาย
อู้ยมีแต่ลูกสวยๆพี่น้องเอ้ยดู หมากอีหยังก่อนละลืมอีกแล้ว
เบอร์รี่เป็น blackberry ป่า
blackberry ป่าพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ยโอ้ยอ่อนซ้อนหลาย ข่อยละแซ่บลูกว่าลูกสาวข่อยว่าสมข่อยละว่าแซ่บ
กับสมนิดนึง นะกับ
โอ้ยหนามมันเยอะเลยนะ หนามใหญ่ครับ
แทงมือแล้วเนี่ย
นู่นน่ะ
โอ้ไปเก็บมาสี่กิ่งนั้นอ่ะเดินเข้าไปดิเนี่ย ตรงนั้นระวังนะระวัง
มึงเนี่ยพี่น้องเอ้ย
อย่าลืมว่ารองเท้าฉันรองเท้าไป
ใครมันอยู่บ้านข่อยคือสิคักเลย
แล้วก็ไปฝั่งนี้ข้างหลังเนี่ย
เมื่อกี้ตรงเมื่อกี้ก็เต็มเลยต้นเตี้ยๆเต็มเลย
มันหลายอยู่มันหลายมันเยอะมากมันเยอะมาก ข้างหลังก็มีต้นข้างหลังก็มีเยอะมากป้าดปลูกกำลังเป็นหมากน้อยๆอยู่กับมีแม่ป้าด
กระโปรงติดหนามแล้ว แม่เดินอ้อมไปอีกฝั่งนึงไหม
แม่นบ่ทั้งๆกับแม่นบ่หุ่น มันซ่อนหลายพี่น้องเอ้ยหมาก